คนส่วนใหญ่อะค่ะ มักจะไม่ค่อยเห็นค่าของความสำเร็จ แต่เขาอยากได้ทางลัดกันทุกคนเลยว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะสำเร็จสักที หรือว่าทำไมฉันถึงไม่สำเร็จแบบคนอื่นเขา เพราะเวลาที่มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต คุณมักจะปฏิเสธแบบไม่รู้ตัวค่ะ เขาจะพูดว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลา แล้วก็ไม่มีเวลา เจอเยอะมากๆค่ะ และถ้าวันนี้คุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้แล้ว ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว คุณก็เลยเริ่มที่จะให้ความสำคัญกับมันไงคะ ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้คุณถามตัวเองก่อนว่า คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากมีรายได้เหมือนคนอื่นเขา หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านอ่ะ มันทำง่ายมากๆเลย คุณให้ความสำคัญกับมันมากพอหรือยัง ถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญอ่ะ สุดท้ายคุณก็จะมีข้ออ้าง คุณเดินตามหลังเขาหมดละค่ะ เพราะว่าคุณไม่ให้ความสำคัญเอง เท่านั้นเลยค่ะ ไม่มีเวลา ไม่มีเงิน จัดการเวลาไม่ได้ คำถามเยอะมากๆเลย เนี่ยข้ออ้างเต็มไปหมดเลย ตึ๊ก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  เห็นไหมคะ ข้ออ้างเยอะมาก แล้วมันจะสำเร็จตอน